สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คุณกำลังอยู่ในช่อง Hot Volleyball นะ แอดมินเพิ่งดูการแข่งขันระหว่างคุรุเบะกับฮิซามิสุสปริงนะครับ ผลการแข่งขันก็คือฮิซามิสุชนะไป 3-0 เซตนะครับ การแข่งขันก็สนุกมากนะครับ โดยเฉพาะเซตที่ 3 นะ สูสีมาก แล้วนักวอลเลย์บอลหญิงของไทยเนี่ยทำผลงานได้แบบดีมากนะครับ มีการตบ 3 เมตรที่แบบเฮ้ยปักมากนะครับ บางลูกก็แบบตัวเซตจ่ายให้บีมเนี่ยแอนหลังอะหลังแทบหักนะครับ แต่ว่าบีมเนี่ยก็สามารถตีลงพื้นแบบ แข็งแรงขึ้นมากๆเลยนะน้องบีม แล้วเซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นก็คือบีมเนี่ยเสิร์ฟ ace ไป 2-3 ลูกเลยนะ เสิร์ฟจี้ไปที่อิชิอินะครับฮิซาบิสุเนี่ยจี้มาที่บีมคุรุเบะก็จี้ไปที่อิชิอินะครับเอาเซ่นะครับผม แล้วคุรุเบะก็แพ้ไปนะครับ เนื่องจากว่า error มากกว่านะครับขาดตัว killer แล้วก็ไม่มีตัว killer ด้วยนะครับ เพราะว่าฮิซามิสุเนี่ยมีอาคินนะครับที่แบบตบไหลหลังแล้วปักมากนะครับเขามีตัวจบแต้มนะครับ แต่ช่างเถอะบีมทำผลงานดีแค่นี้ก็แบบโอ้โหดีใจมากๆนะครับ ไปดูผลงานของบีมกันเลยดีกว่านะครับ ไปดูกันเลยสุดยอดจริงๆ
さあ、拍手をしましょう。ポイントアキラです。エースサーブ。さあ同点です。拍手を。来た来た来た。エースサーブ。さあ初めてゲーム逆転です。ビーム。なんとナイスです。3連続エースポイント。
ヒサミスプリングス1回目のタイムアウトです。
さあビーム。バックセンターからビームビームビーム。ブロックアウト、ポイントアキラ。ブレイク成功。9点目。
今度は決めたビーム。さあ、同点。